ขาลายเสือลายหัวเนี่ย
ว้ายนั่นน้องมาได้กินก็ได้กินเราได้ก็พูด
ตายแล้วก็เลยเราก็ตายเสือว่า
เดี๋ยวจะเกียมันจะหลอกมันมาใส่หรอก
ทางนี้นี่ผู้แต่งของบ้าน
แม่โรงเรียนอยู่ในโรงงานผม
แล้วมันนี้เลยจริงๆมันจะไปทำงานต่าง การทำงานต่างแน่
เอาไปไว้หลังบ้านเอาไว้หลังบ้าน
สิบ้านนะ โอ้ยสั่งมัน
ปูนขาวใส่ปูนใส่หลาย เงินปูน จะจับเป็นบ่จับปู ฮะ
จับกระด้ง
บ่สิจับทางนี้มัน
จับกาบมันลงก่อนนะ
แค่จับปูทำไมจะจับ
นี่ทางขานี่
แค่จับปูจับปลาดุกยังอยู่
เออ คนมันออกจับเป็นของ
จับปลาไหลจับอะไรยังจับ
ไปบ้าน ตามไปอยู่หลังบ้าน
มันไม่ออกแม่แพ้ลูกเลย
โรงงานทับมัน
มันไม่ออกแม่แพ้ลูกเลย
อันไปหลังบ้านผม
ไปไว้ในคลอง
ตรงนี้ผม
ให้มันหนีบดูให้ดู
จับตัวลูก หา พูดเลย เออจับได้รู้เราก็มัดปากอย่างนี้ กินได้ กองแล้วพอมาคุณก็แล้วเต็มตัวดี เออมันแม่นเบิร์ดแล้วตัวเบิร์ดแล้ว ไก่ของเนี่ย
อืม
เอาที่ใส่
ตีมันเนี่ยอันนี้นะ
เพื่อเอาที่ใส่อีก
กินแบบ
เพื่อนกิน อยาก มากินตอนพิจารณาเมื่อแห้ง
แบบนี้